สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Saowanee's Fashion นะคะ คลิปนี้มาสร้างแบบจั๊มสูทกันนะคะ จะเป็นจั๊มสูทคอวีแขนกุด ติดซิปด้านหลัง เป็นกางเกงขายาวนะคะ จะตัดแยกที่สะโพกบนนะคะ แล้วก็มีกระเป๋าค่ะ ซึ่งถ้าใครไม่ต้องการต่อแยกก็ทำเป็นชิ้นเดียวไปเลยค่ะ ทำจากแพทเทิร์นเสื้อมาตรฐานนะคะ แล้วก็ต่อความยาวลงไป ใครที่ยังไม่มีแพทเทิร์นเสื้อมาตรฐาน จะวางลิงก์ไว้ใต้คลิปนะคะ ไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะ
ให้กดรอยแพทเทิร์นเสื้อมาตรฐานชิ้นหน้าชิ้นหลังออกมานะคะ ซึ่งรอบอกจะบวก8เซนติเมตร ซึ่งจะสมมุติรอบอกที่ 84 แล้วก็บวก 8 หาร 4 ได้เท่าไหร่ก็บวก 1 นะคะ จะทำชิ้นหน้าใหญ่กว่าชิ้นหลัง ก็ 24 เซนติเมตร ซึ่งถ้าใครที่ยังไม่มีแพทเทิร์นเสื้อมาตรฐาน จะวางลิงก์ไว้ใต้คลิปนะคะ
จากเส้นเอวให้วัดเข้าเป็นเกล็ด7เซนติเมตร
จั๊มสูทชุดนี้ก็จะมีเกล็ดนะคะ ก็ให้ปรับเกล็ดนะคะ
จากเส้นอกให้วัดลง2เซนติเมตร
เกล็ดด้านล่าง ยาว 13 เซนติเมตร ในส่วนของรอบเอวสมมุติที่ 70 เซนติเมตร แล้วก็บวกเผื่อหลวม 4 เซนติเมตร หารด้วย 4
บวกเกล็ด3เซนติเมตร แล้วก็บวก1เซนติเมตร ทำชิ้นหน้าใหญ่กว่าชิ้นหลังค่ะ
ในส่วนของสะโพกบวกเผื่อเหลือม 4 เซนติเมตร หารด้วย 4 ได้เท่าไหร่ก็บวก 1 นะคะ ก็จะได้เท่ากับ 25 แล้วก็ให้วัดความยาวตามต้องการเลยค่ะ สมมุติว่าความยาว 90 เซนติเมตร ก็ตีเส้นลงไปเลยค่ะ ตัวเสื้อก็จะเป็นคอวี ใส่ซิปด้านหลัง แล้วก็แขนกุดต่อที่สะโพกบนนะคะ แล้วก็จะมีกระเป๋าค่ะ เมื่อกำหนดความยาวได้ตามต้องการนะคะ ก็ตีเส้นลงไปนะคะ ก็เท่ากับเส้นสะโพกค่ะ แล้วก็ตีเส้นเชื่อมกันค่ะ ต่อไปก็มาหาเส้นเป้าลึกกันนะคะ เป้าลึกสมมุติสะโพกที่ 92 เซนติเมตร หาร 4 บวก 4 ได้เท่าไหร่ก็คือเส้นเป้าลึก จากเส้นเอวก็วัดลงไปเลยค่ะ 27 เซนติเมตร ตีเส้นเชื่อมกันค่ะ วิธีหาเส้นเป้ายื่นชิ้นหน้า รอบสะโพก 92 หาร 20 จะได้เท่ากับ 4.6 สมมุติว่า กำหนดที่ 4.5 เศษตัดทิ้งนิดหนึ่งค่ะ
โค้งเป้ายื่นชิ้นหน้า 2.5 เซนติเมตร
โค้งเป้ายื่นมาที่เส้นสะโพกค่ะ เส้นนี้จะเป็นเส้นสะโพกนะคะ จากเส้นเอววัดลงมา 20 เซนติเมตรก็จะเป็นเส้นสะโพก แล้วก็ตีเส้นไปที่ปลายขากางเกงค่ะ ปลายขากางเกงให้เก็บเข้า 3 เซนติเมตร แล้วก็ตีเส้นเชื่อมกันค่ะ ในส่วนของคอวีใครจะใช้ที่บ่าหน้าก็ได้นะคะ หรือว่าวัดลงมาอีกนิดหนึ่ง 1 เซนติเมตร เส้นข้างคอขยาย 1 เซนติเมตร ตีเส้นเชื่อมกันค่ะ เส้นตะเข็บไหล่วัดเข้า 5 เซนติเมตร รักแร้ก็วัดขึ้น 2 เซนติเมตร ในจุดนี้ถ้าใครต้องการให้กระชับก็อาจจะเก็บเกล็ด 1 เซนติเมตรก็ได้ค่ะ ถ้าสวมใส่สบายๆก็ไม่ต้องก็ได้ค่ะ แล้วก็โค้งเส้นรักแร้นิดๆค่ะ ต่อไปก็มาแยกชิ้นกันนะคะ จากเส้นเอวให้วัดลง 6 เซนติเมตร จะอยู่ช่วงสะโพกบนนะคะ ตีเส้นเชื่อมกัน แนวนี้จะตัดแยกนะคะ แล้วก็จะมีกระเป๋าให้วัดเข้า 5 เซนติเมตร กระเป๋ากว้าง 11 เซนติเมตร กระเป๋าลึก 4 เซนติเมตร ตีเส้นเชื่อมกันค่ะ แล้วก็ให้แบ่งครึ่ง ให้วัดลง 1.5 ตีเส้นเชื่อมกัน ก็จะได้เป็นกระเป๋าแบบนี้นะคะ ชิ้นหน้าก็ตัดในส่วนนี้นะคะ ตัดออกมา แล้วก็วางผ้าเผื่อเย็บโดยรอบค่ะ ชิ้นหน้าก็นำมาต่อกันในจุดนี้นะคะ ต่อไปก็ไปทำชิ้นหลังกันค่ะ ก็วัดความยาวเท่ากับชิ้นหน้าค่ะ ในส่วนของชิ้นหลังรอบอก รอบเอว รอบสะโพก -1 ค่ะ แล้วก็ตีเส้นความยาวเท่ากับชิ้นหน้าค่ะ ในส่วนของคอหลังลึก 1 เซนติเมตร ขยายเส้นข้างคอ 1 เซนติเมตร โค้งเส้นใหม่ ตะเข็บไหล่วัดเข้า 5 เซนติเมตร เท่ากับชิ้นหน้า เส้นรักแร้วัดขึ้น 2 เซนติเมตร โค้งเส้นใหม่ค่ะ ต่อไปก็มาทำเส้นเป้าลึกกันค่ะ เส้นเป้าลึกก็จะเท่ากับชิ้นหน้า จากเส้นเอวก็วัดลงมานะคะ 27 เซนติเมตร ตีเส้นขนานเป็นแนวนอน เป้ายื่นชิ้นหลังอีก 1 เท่าของชิ้นหน้าก็คือ 9 เซนติเมตร จากจุดนี้ก็ตีเส้นออกไปเลยค่ะ 9 เซนติเมตร แล้วก็ตีเส้นขนานมาที่ชายกางเกง ชายกางเกงเก็บเข้า3เซนติเมตร จุดนี้วัดลงครึ่งเซนติเมตร ตีเส้นเชื่อมกันค่ะ โค้งเป้ายื่นชิ้นหลัง3เซนติเมตร วางไม้บรรทัดเป็น45องศา วางแบบนี้นะคะ แล้วก็3เซนติเมตร แล้วก็จากจุดครึ่งเซนติเมตร ก็โค้งมาหาเส้นสะโพก ชายกางเกง จุดนี้ครึ่งเซนติเมตร ชายกางเกงก็วัดลงครึ่งเซนติเมตร ตีเส้นใหม่ค่ะ เวลาตัดผ้าจะได้เท่ากันค่ะ เอวทางด้านหลังวัดเข้า 1.5 บ่าแล้วก็จุดอกแบ่งครึ่ง แล้วก็ตีเส้นมาที่เส้นเอว เส้นสะโพก ในส่วนนี้ให้เส้นกลืนกันได้สวยงามค่ะ ด้านหลังจะใส่ซิปค่ะ จากเส้นเอวก็วัดลง6เซนติเมตรจะเป็นแนวต่อผ้าค่ะ แล้วก็ตีเส้นเชื่อมกัน เกล็ดก็จะใช้ที่13เซนติเมตรเหมือนกันค่ะ เกล็ดด้านบนวัดขึ้น 1.5 ส่วนนี้ก็ตัดออกมานะคะ จะเป็นส่วนที่1ส่วนที่2แล้วก็เย็บเกล็ดหลัง แล้วก็เย็บซิปด้านหลัง แล้วก็เย็บต่อแนวสะโพกกัน วิธีการทำก็เหมือนชิ้นหน้าค่ะ ส่วนด้านหลังก็ใส่ซิป ในส่วนของคอหน้าคอหลังแล้วก็รอบแขน ก็ทำสาบตามปกติค่ะ ก็เป็นแพทเทิร์นที่ทำได้ไม่ยาก แบบสวยด้วยค่ะ รายละเอียดจะเขียนไว้ใต้คลิปนะคะ ขอบคุณที่รับชม คลิปนี้ถ้าถูกใจก็กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ จะได้เจอกันคลิปต่อๆไป สวัสดีค่ะ